กุญแจร้องได้นะครับ ในชุดจะมีกุญแจให้สามลูกนะครับแล้วก็ เปิดขึ้นมานะฮะ ตัวนี้เราไม่สามารถรับกุญแจออกได้นะครับถ้าสมมุติเรายังไม่มีการล็อกนะครับ เมื่อมีการล็อกล็อกจะมีสองชั้นนะครับ เราเอาลงไปเฉยๆแล้วกุญแจออกนี่เป็นการล็อกธรรมดาไม่มีการร้อง แต่ถ้าเราทำการ กดลงไปจนมีเสียงติ๊ดๆแล้วค่อยเอากุญแจออก อันนี้จะเป็นการล็อกแบบมีเสียงร้องนะครับ อันนี้จะเป็นการล็อกแบบมีเสียงร้องเวลามีโจรเข้ามานะฮะ อ่ามันจะเตือนสามทีก่อนนะครับ แล้วก็ยังขัดขืนอีก มันจะมีการดึง มันจะมีการร้องเสียงออกมา เปิดออกมานะครับ ทุกครั้งที่ร้องจะร้องประมาณสิบห้าวินาทีนะครับตัวนี้ใช้กันขโมยได้ดีเยี่ยมนะครับ เป็นพวงกุญเอ่อเป็นกุญแจ กันขโมยแบบร้องได้นะครับ